กำลังจะกลับบ้าน แวะมาดูปลาคาร์ฟน่ารักมาก ไอ้ตัวสีทองนี่มันชอบโชว์นะ เฮ้ยสีขาวก็น่ารัก
มีข่าวประชาสัมพันธ์
ลุงนินค่ะ
ขอเชิญคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลนครพิงค์ทุกท่าน
<laughs> ลุงนินเป็นไงมั่ง
เข้าร่วมประชุมพร้อมกัน
ดีขึ้นยัง
ณห้องประชุม G71 อาคารอำนวยการผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุ
ไอ้ตัวสีทองมันชอบโชว์
ในวันนี้เวลา 13 นาฬิกา
ตัวใหญ่ไปไหนแล้วอ่ะ
ขอเชิญคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลนครพิงค์ทุกท่าน
นี่น่ารัก
เข้าร่วมประชุมพร้อมกันณห้องประชุม C71
น่ารักค่ะ เล่นกล้องดีมากเลย
อาคารอำนวยการผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ชอบเล่นกล้อง
ชอบเล่นกล้อง
มีสีขาว สีทอง
ข่าวบริการต่อไป
สีส้ม
น่ารักนะ
สีดำ
ขอเชิญชวนบุคลากรโรงพยาบาลนครพิงค์ทุก ที่สนใจ ร่วมฝึกอบรมการเต้นตาส
อันนี้ อันนี้ อันนี้
นี่ตัว
โล
ตัวนี้ชอบโชว์
เนี้ยเชื่องมากเลย
ในวันที่ 15 17 และ 22 สิงหาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง
วันนี้พี่เมย์มาพบหมอค่ะ ตามนัด
17 นาฬิกา 30 นาที
เมื่อวานลุงนิน นอนโรงพยาบาล
<laughs> เมื่อวานลุงนินนอนโรงพยาบาล
ณห้องประชุม C71
พอออกมาวันนี้ก็มาส่งพี่เมย์
<laughs>
อาการมันก็
ขอเชิญชวนบุคลากรโรงพยาบาลนครพิงค์ผู้ที่สนใจ
ยังมึนๆอยู่ครับ ไม่โล่งเท่าไหร่หัว
ร่วมฝึกอบรมการเต้นตาสโล
เรี่ยวแรงยังไม่ค่อยมี เพราะว่า
ได้ในวันที่ 15 17 22
ยังทานข้าวไม่ได้เต็มที่ครับ
ของพี่เมย์ก็พบหมอตามนัดนะคะ
สิงหาคม 2566
ผลเลือดออกมาหมอบอกดีมาก
เวลา 16 นาฬิกา30 นาทีถึง 17นาฬิกา 30 นาที
ความดันโอเค
ณห้องประชุม C71
ค่าไตก็จาก 4กว่า ตอนนี้เหลือ3
จุดประชาสัมพันธ์มาด้วยทราบ
หมอบอกมาถูกทางแล้ว กินยาตลอดไป บอกแก่แล้วอย่าทำตัวเป็นวัยรุ่นให้เคลื่อนไหวช้าๆ <laughs> น่ารักจังเลย ไอตัวสีทองเนี่ย ตัวสีทองเนี่ย
สีทองครับ
สีทองเนี่ยเชื่องมาก
มาตรงนี้แล้ว มาตรงนี้
เขาห้ามให้อาหารนะคะ แล้วก็ห้ามปล่อยปลา
นี่มาตรงนี้นะ มาเข้ากล้องแล้ว
เอ้ยน่ารัก
มาเข้ากล้อง
เหมือนคุยรู้เรื่องน่ะ
อยู่ตรงนี้นะ จะถ่ายคลิป
ไม่ชอบตัวนู้นน่ะ ไม่ชอบตัวทองน่ะ นู่น
ตัวนี้ใหญ่มากสีส้ม ตัวขาวก็ใหญ่
<laughs>
สีทองนี่จะเด่นมากเลย
เด่นสวยมาก
นี่มาแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้
เล่นกล้องดีมากๆเลย มันชอบโชว์เนาะ
โอ้โห ตัวขาวแล้วใหญ่มากเลย
ใช่ สวย นู่นนู่นสีส้ม สีส้มใต้น้ำนั่นน่ะ เดี๋ยวก็จะกลับคอนโดแล้วเนาะ
กลับที่พักแล้วนะครับ
กลับที่พักอ่ะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ พี่เมย์ก็เดินมาจากตึก3สระน้ำตรงนี้เขาทำใหม่อะค่ะ แต่ก่อนมันทรุดโทรมนะ ตอนนี้ เป็นที่นั่งพักได้ อันนี้เป็นตึกเก่า เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว ไปดูมาทางนี้นะ
ไม่แล้ว
นี่พอจะไปมันมาลาอีกแล้ว กลับได้ยังลุง กลับแล้วค่ะ พี่เมย์กับลุงนินก็ยังพักอยู่ที่คอนโดนะคะ คอนโดศรีอนันต์อยู่
เพราะว่าเดี๋ยวลุงลิงจะต้อง
หลังโรงพยาบาลเทพปัญญา
คีโมอีก9 ครั้ง
วันที่4คุณหมอเอ้ยวันพฤหัสเนาะหมอนัดลุงนินเนาะ เจาะเลือดตรวจเกล็ดเลือด เพื่อจะวางแผนคีโมค่ะ ก็รักษาตัวต่อไป สองเท่า
ตามสบายชิวๆไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม
ตามสบายชิวๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ